นี่คือภาพบรรยากาศ
ซ้ำ คำที่เธอเอื้อนอาย
ครับสวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยจ้า อ่าตัวไหนเร็ว ครับ ใช่เหรอนี่อันนี้ขายขายเกินจำนวนผู้ชมอะครับ ดูเด็แน่นเลยเนาะ แน่นมากเลย
ก็ซิดกลับมาสู่ไทยลีกอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็โอกาสเปิดมาครั้งแรกจากแต่มุม ธิติวัฒน์แล้วก็เป็นเรโต
แน่นอนมากเจอกันเจอกัน ไปละ สองคันรถบัส เดี๋ยวเจอกันครับที่สนามบุญยจินดา นี่ครับไปแล้วครับสองคันรถบัส สวัสดีครับผม yosunova หรือโยโย่อันนี้ก็ มากับมากับน้องตีครับใช่ไหมครับตี
ใช่ครับ
อันนี้เราเราก็รีบมาอยู่ครับกลัวจะไม่มีที่จอดที่ไหนได้ที่จอดเยอะ
ที่จอดเยอะมากเลยบุญญาจินดาเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าสนามครับบุญยจินดาสนามบุญยจินดาใช่ไหมครับ นี่ครับถึงสนามแล้วนี่นี่เราจะ ไปทางนี้กัน นี่ครับรถบีจีข้างใน นี่ครับอันนี้คือภาพบรรยากาศครับ นี้ ใบเท่าไหร่ครับ ถือว่าถูกหน่อยนึงแล้วทุกทีจะสองร้อยห้าสิบใช่ป่ะแต่สนามนี้สองร้อยนะโอเคครับเดี๋ยวมาเชียร์กันนะอ่ะแล้วบ้านเราอ่ะ เออนี่ที่จริงเราน่าไปดูทีมเหย้านะแล้วเปลี่ยนชุด <laughs> ร้อยเดียว ใบเท่าไหร่นะครับทีมเยือน ใบสองร้อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสแกนซื้อบัตรกันครับอันนี้คือภาพบรรยากาศครับอันนี้สตาร์ทครับนี่ครับเตาแอม แนน ทะเล แนะนำตัวด้วยครับ
ตะวันค่ะ
ตาตะวันท่าเดิมอีกแล้วแล้วเนี่ยนี่กินนี้
นี่น้อง
น้องภูวันนั้นก็เห็นพี่เห็นเห็นเห็นอยู่ในแลบบิดแลบบิดช็อปช็อปสวัสดีครับสวัสดียังสวัสดีครับสวัสดีครับนี่น่ารักจริงๆเลยไอ้จะเหมือนคนละครับ
น้ำเปล่าครับวันนี้
นะฮะแน่นอนอ่ะ
น้ำเปล่า
นี่นี่นี่สัมภาษณ์หน่อยเป็นเป็นไงครับสนามไปถึงไหนแล้วครับ <laughs> นี่นี่เขาเขาเห็นทุกวัน
ใกล้แล้วลงลงเสาเรียบร้อย
ใช่ปะใช่ปะ
เขาจะทำพื้นแล้ว
แต่แต่แต่อิจฉานะเห็นทุกวันเลย <laughs> โอเคครับ บีจีมาเปิดช็อปด้วยครับ นี่เลยครับ อ้าวชนะ ชนะ ชนะชนะชนะแน่
หน้าขาวแน่นอนหน้าขาวโจ๊ก
เฮ้ยหน้าใสนะ
ใช่หน้าขาว
อ่ะอันนี้อันนี้ เท่ากับตัวจริงปะ
น่าจะเท่ากัน
จริงปะ นะไหนไหนไหนลองยืนเนี่ยเท่าปะ <laughs> เออเออเขาต้องทำมาเท่ากับตัวจริง
ใช่เท่าตัวจริง
ชนะสวัสดีครับ <laughs> เด้อ สามแต้มนะ นี่เสื้อ บี จี ครับ
เต็มหมดแล้วอ่ะ
นี่คือบรรยากาศครับ ลีโอไม่มีขายครับเราก็ต้องกินช้าง นี่คือภาพบรรยากาศ มีดนตรีด้วยครับ
ซ้ำ คำที่เธอเอื้อนอาย บอกว่ารักเหมือนใคร อยู่ในอ้อมแขน
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกินนี้ทักทายบนรถละ
ใช่ เจอใครก็ไม่รู้ขับรถเขาขาวรถเก๋งตามมา
อันนี้แต่แต่ลุงเชา
เอ้าสวัสดีครับ อันนี้ลุงชาวมาไม่ได้อะนะ
ส่งกำลังใจ
ส่งกำลังใจมาสามแต้มนะครับอันนี้ลุงชาวครับขอให้สุขภาพแข็งแรงหายไวๆหายวันไหนคืน โอเค นี่ครับกลุ่มกลุ่มสวสวยเว้ยเฮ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 ้ย แน่นอนมากเลยอ่ะโอ้โห ไหนอะ บอยเอ้ยใส่สีขาวเลยสีขาวเนี่ยพี่ว่าพี่ใส่ได้ว่ะเพราะมันจะใหญ่กว่าสีน้ำเงิน
ใช่ใช่เอ้ยมันใหญ่กว่าสีน้ำเงินนะ
พี่พี่ติดพุงพี่เลยใส่ไม่ได้ไม่ใส่มา
อันนี้สอง เอ็กซ์ แอล เลยเนี่ย
เหรอโอเคเดี๋ยวเจอกัน ไม่ถ่ายอ่ะ
<laughs> ถ่าย
ว้าว สวัสดีครับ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  อ้าวสวัสดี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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Happy birthday
มีชื่อเอ้ยวันนี้วันเกิดนี่นะ
เกิดเมื่อวาน
เปิดมา Happy Birthday ครับพี่ขอให้หำใหญ่
ขอบคุณมากครับ
<laughs> เราเลยเราเลยขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ
ขอให้แข็งแรง
ขอให้บุญหลงทับเลยพี่เงินหล่นหล่นทับเลย
แข็งแรงมี ขอเป็นขอเป็นเด็กเอ็นหล่นทับได้ไหมขอเป็นเด็กเอ็นหล่นทับได้ไหม
เออ อะไรนะ คุณมีสิทธิ์นั้นแล้วเอ๊ะเดี๋ยวโทรก่อนเอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวต้องรอต้องรอดูนัดนี้นะว่าจะมีเปล่า
โอเคเดี๋ยวดูผลการชนะก่อนเพราะว่าลงทุนกันทั้งกลุ่มไว้เยอะแล้ว
อืม อันนี้เป็นกระต่ายนักลงทุน
กระต่ายไหมจันครับ
แล้วกระต่ายนักนักลงทุนนะ
ใช่ครับ
อ่าถูกปะถูกต้องถูกต้องนะครับ
ครับผม
มา
ถูกครับ ไม่ยอมใส่บีจีมาเลยดูดิ
อ้าวตายเลยเอ้ยแต่มีสีเขียวอยู่ เขียวบางกอกการ์ดนะไม่ใช่บีจี เจ็ดใบครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวโหจะสัมภาษณ์คุยแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ว่าไงครับพี่ผล
เอ่อสองศูนย์ครับ
เรา
เราที่
ครับพี่
เขาต่อครึ่ง
วัน อะไรนะ
ต่อครึ่งครับลูกต้องชนะ
ยังไงเราต้องเอาสามแต้มเก็บนะพี่ประเดิมนะ
ถูกต้อง
เจมาแล้วเนาะ
มาแล้วยังไงเรากลับไปได้
ใช่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สามแต้มโอเคครับพี่โบ
เอาที่สนามบอลที่สนามบอล
วันวันนี้ว่าผลจะเป็นไง
เราชนะอยู่แล้ว
สายสาย
สามแต้มเลย
อ่ะเรานะไม่ใช่เขา
เราสิ เขาอะไร
เดี๋ยวมาดูกัน
โอเคโอเค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ว่าวันนี้ผลจะเป็นไงครับ
โอ้โหขาดลอยดิ
ขาดใครใครขาดครับ
บีจี
พี่จีจี
เจลีกนะครับ
เจลี
ไม่ใช่เล่นๆนะครับ
เออ
พอดีเขาวางไว้ตรงนู้น
เผื่อใจไว้บ้างเปล่า
ไม่เผื่อ
อันนี้อันนี้มานี่เราไม่เผื่อใจแล้วใช่ไหมวันนี้
ไม่เผื่อครับทั้งใจครับ
บีจีทั้งใจเหรอ
เจลีกครับ
ทั้งใจ
เจลีกครับทีมชาติขึ้นทีมครับเสมอบ้าเปล่า อย่าพูดถึงแพ้เลย
ผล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 เท่าไหร่ดิ
สามศูนย์ขาดหวัน
สามศูนย์ขาดขาด
เจไปเลยเม็ดแรกวันนี้ตรงนี้
เจเจยิงคนแรกเลยเหรอ
คนแรกครับคนแรกครับ
อ่ะแล้วเราอะครับ
ผมว่ามุ้ยพี่
มุ้ย
สองศูนย์
สองศูนย์
ไม่สามก็มีตังไง
นั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ว่าใครจะแม่นโอเคครับอันนี้ทัศนะนะครับ
ครับ
โอเคครับแฟนบอลตัวน้อยมาเชียร์ทีมอะไรกันครับเทโรแน่เลยเทโรทั้งใจเลยครับ <laughs> นี่มาแล้วเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจอแมงกะพรุนยัง
นี้ไม่น่าจะมีนะ
ไอ้มีมามาใครมากับ โอเคครับ โอเคครับวันนี้ผลเป็นไง
สองหนึ่งครับ
เขาเหรอ
เราครับ
สวัสดี โอเคครับสวัสดีครับ ฮะ เราใช่ไหมโอเคเราก็เราโอเคครับนี่พี่ลูกครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ๋อมค่ะ
อ่าอันนี้เชียร์บีจี
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวใส่เสื้อนะครับวันนี้ว่าผลจะเท่าไหร่ครับ
น่าจะ เราไม่ถูก
เหรอครับ
แต่ก็ยังไงก็ต้อง สามแต้ม
ใช่ปะนี่ถ้าถ่ายรูปกับเจนี่สูงสูงมากเลยเนี่ยเราเนี่ย สูงมากเลยครับโอเคครับบอก ทำไมอะครับ
เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์
อ๋อได้ครับ โอเคครับโอเคขอบคุณมากนะครับครับ เฮ้ยทำไมเจหมดทุกคนเลยวะเนี่ย โอเคครับทำไมใส่เจทุกคนเลยอ่ะ อะไรนะ เออ
ดีใจที่เขามาอยู่
เออโอเค สวัสดีครับ เจทั้งใจ
เจ็ดสิบล้านนะครับเสียไปเนี่ย
ฮะ วันวันนี้เจก็ต้องยิงได้สามศูนย์นะครับสามคน
ประมาณนั้นครับ
โอเคเดี๋ยวว่าดูกันนะป่านะครับพี่ สองศูนย์ ใช่ปะ โอเค หวยหวยเลือกให้ผมนะ
หวยครับ
ผมซื้อเองไม่เคยถูกเลยให้พี่เลือก
ผมให้เบอร์นี้ไปเลยครับ
นี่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 บอกเลยให้นี่พี่พี่ดูดูคนขายดิแฟนบอลป่ะ อันนี้เราเป็นแฟนบอลเลยครับตัวยงเลยป่ะเคยไปเชียร์ที่บีจีป่ะ
เคยไปอยู่พี่
จริงป่ะ อ่า <laughs> อะไรนะเบอร์สิบแปดชื่อเจี๊ยบเชิญยิ้ม <laughs> โอเคโอเค
นี่ครับ
ไหนพี่ มันกี่ใบอ่ะ
ไม่รู้จะเอากี่ใบอ่ะ
หวยใบครับพี่
อันนี้ไม่กี่ใบนะ
น่าจะสามใบครับ
สามใบสามร้อย เอามาพี่หยิบมา ไม่รู้เปล่าว่าอะไรบ้างเพราะน้องเขาใส่เสื้อบีจีอะผมเลยต้องซื้อ
ครับผม
ว่าแฟนบอลบีจีเราจะไม่บวกกันใช่ไหมอ่าเห็นไหม
หนึ่งแปดไม่มี
เห็นไหมเจ๊เจ๊ ลอตเตอรี่หน่อย
เลยครับ
ถูกด้วยกัน อาชีพใหม่ครับ อาชีพใหม่ครับ
อาชีพหลักครับ
อาชีพหลัก
เปิดตัวครับ
เพิ่งเปิดตัวครับ
ตาบอดไหมไหม ครับอันนี้
คุณหนุนนะครับเอาเอาเบอร์ไหนดีครับ
ห้าสี่หนึ่งนี่ออกแน่นอนห้า
อ่าแน่นอนใช่ป่ะ
ห้าสี่หนึ่งครับ
ฟันธงป่ะ
ฟันธง
ฟันธงคุณได้สินนัง
เลขท้ายสามตัว
จริงเหรอ
ห้าสี่หนึ่งครับ
จัดใช่ต้องจัด
ครับ
แนะนำตัวหน่อยจ้า
ชื่อน้องเต้นค่ะ
อ่าอันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษคะ
ทุกคนค่ะ
แล้ววันนี้ว่าจะผลเท่าไหร่
อะไรนะ
วันนี้ผลว่าจะเท่าไหร่เอ่ย
สามศูนย์
สามศูนย์เขา
เรา
อ๋อโอเคอันนี้น้องเต้นครับแฟนบอลบีจีครับโอเคสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยเร็ว ครับ
มาดูครั้งแรกค่ะ
ใช่เหรอครั้งแรกก็คือวันนี้ครั้งแรก
ใช่
อ๋อโอเควันนี้ว่าผลจะยังไง
คิดว่าแต่มันสว่างนะมันมืดแต่มันมีแสง
เอ้าพี่
ลมพัดไป
อ๋อลมพัดไป
แบบไปปล่อยแล้วก็ลมพัดไป
อันนี้พี่ถามว่าใครชนะนะ ฮะเราว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่
สองศูนย์
ฮะ
บีจีสอง
ใครยิง
ธีรศิลป์แล้วก็เจมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะโอเคครับขอบคุณครับฮะ
ถ้าถูกอ่ะ
ถ้าถูกถ้าถูกเอาอะไรเดีย
ถูกแต้
อ๋อถูกแต้ถูกโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะทายแม่นโอเคครับอันสวัสดีครับวันนี้คุณหน้าใสมากเลยตั้งแต่คุณใส่สีเนี้ย
จริงไหมครับเนี่ย
จริงจริงโหเจ๋งว่ะ ฮะหน้าใสมากเลยวันนี้ผลเป็นไง
ชนะประเดิมเลย
เออประเดิมเลยนะ
ประเดิมเจด้วยเจทีมเก่าด้วย
เท่าไหร่ดิ
สองหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณทาจะแม่นเปล่า นะครับที่เป็นเจ้าน้องแนทต้องทำไง คุณแม่งแน่นอนผมชอบคุณอะ เอฟ ซี โอเคนี่คุณประธานครับโอเคครับประธานบีจีครับ อ่านี่ครับทีนี้ฝนตกครับตอนนี้หายตกแล้วกลับขึ้นอัศจรรย์เหมือนเดิมสวัสดีครับ อันนี้พี่ติ๊กครับ พี่ติ๊กวันนี้ว่าผลจะเป็นไง
ให้พี่ทำนายไม่พลาด
นั่นสองศูนย์เดี๋ยวมาดูกัน
ไม่ต้องให้เจยิง
ไม่ต้องให้เจยิงแล้วใครยิงดีอะ
เจล้มลงให้เจล้มยิงเลย
พี่วันนี้เจมลดลงอ่ะ
เจล้มลงเจล้มลง
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยว
ไม่แพ้
สองศูนย์แต่ว่าเทโรเป็นเจ้าบ้านนะ
ศูนย์สองศูนย์สอง
ศูนย์สองโอเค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 ฮะแหม
เบรกกันเองนะไม่ต้องอะไรแล้ว
เบรกนี่เบรกกันเองฮะ
เบรกกันเองแล้ว
มาด้วยกันวะเนี่ยพี่
มาด้วยกัน
นะเฮ้ย
เดี๋ยวไปข่าวอีก
เดี๋ยวไปข่าวอีกอ๋อบ้านคนละคารโอเคครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปข่าวไม่ใช่นะครับพี่เจี๊ยบโอเคโอเคโอเคแกกับไผ่ไผ่ทองนะพี่นะ อันนี้ไอศครีมนะครับไผ่ทอง
ไผ่ทองครับ
ว่าผลจะเป็นไงพี่ ฮะ พี่พี่เชียร์บอลไหมเนี่ย
เชียร์อยู่ครับ
นะเชียร์เทโรปะ แถวนี้ก็ต้องเทโรอะนะ เอาว่าผลจะเท่าไหร่พี่ บอกได้ไม่เป็นไร พี่ว่าผลจะเท่าไหร่
ไม่แน่ครับบางทีอาจจะเสมอ
โอเคพี่ให้ทัศนะให้เสมอกันนะครับโอเคครับอันนี้ ทัศนะจากพี่ไผ่ทองครับ โอ้ไม่ใส่เสื้อมาเลย ยังไม่กลับอ่ะนะ
เกินไปสองพัน
เดี๋ยว บรรยากาศครับก่อนแข่งครับ บรรยากาศก่อนแข่งท่าอันนี้ท่าใคร <laughs> เฮ้ยสงสัยฝนจะ อันนี้ฝนตกปล่อยๆครับ ครับ ว่าผลจะเป็นไงครับ
ชนะ
ชนะ แต่ไม่บอกสกอร์
ไม่บอกสกอร์ชนะอย่าง
แหม เอาจะชัวร์
หน่อยลบ
แล้วใส่ตีเลยแหมใส่เสื้อแล้วดูใสนะครับเสื้อสีนะ โอเคครับ
แน่นอน
จะยิงแน่นอนเดี๋ยวมาเจอกันเนาะ ครับ สวัสดีครับนี่น้องโดมครับชอบอยู่หลังตูดกระต่าย <laughs> ใช่ป่ะโดม
ไม่ใช่ผมโดนกล่าวหาผมโดนใส่ร้าย
แล้วถ้าโซนไปอ่ะ ไปอยู่ใหม่
ใช่
นี่ครับอาจารย์นี่ครับที่เราจะขึ้นไป นี่คือภาพบรรยากาศครับ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ครับชื่อนิวครับ
อ่านี่นิวติดตั้งหน่องโคก้า
ติตั้งหน่อง
อ่านี่เราอยู่ไหนบอกหน่อยเด้
บุญญาจินดาครับนัดแรกอ่าบอลไทยลีกสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่
เจอเจออะไรนะครับ
มาเยือน
โปลิศเทโรครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ท่านนิวว่าผลจะเป็นไง
สองศูนย์ครับบีจีชนะ
ไม่ใช่เขานะ
เราชนะฝนตกด้วยนะ
เจ
เจลงเลย
ฮะ
ตัวจริงตัวจริง
เจไม่ยิงแอสซิสต์หวังว่า
ยิงลูกนึงวันนี้
รอไปสัมภาษณ์มาใครๆก็บอกเจมส์ลบเพราะเจมส์ลบได้ลง
เจลงตัวจริงอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
ครับผม
วันนี้ว่าผลยังไงครับ
วันนี้ต้องสามแต้มเท่านั้น
สามแต้มสกอร์ไม่ต้องบอกนะแต่ขอเป็นสาม
สามแต้มพอ
ฮะเดี๋ยวมาดูกัน
วันนี้ขอสักสองสามลูกก็พอ
เปิดหัวมาโอเคหน่อยนะ
ใช่
ขอเปิดเออขอความฝากความสุขหน่อยให้แฟนบอลหน่อย เงียบจังเลยอ่ะเหงา
พร้อมอ่ะพร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
ใช่ตอนนี้อุ่นเครื่องก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาความชุ่มฉ่ำมาก่อนเดี๋ยวเราจะชาร์จพลัง
โอเคครับเดี๋ยวเรามามันด้วยกัน
มันด้วยกัน
อะไรครับ
หนาวหนาว
หนาวแล้วง่วงเลย
ช่วงนี้หนาว
โอ้เรานี่แน่นอนว่ะ
หนาวเนี่ยแมตช์แรกก็ขึ้นที่หนึ่งเลยหนาว
เออโอโอเคโอเคเข้าใจพูด
ผู้มีเหตุผล
พูดมีเหตุผลวะ
ผู้จาดีมีเหตุผล
ใช่ ถูกต้องเลย
กิจการร้านนวดร้านนวดข้างล่างเปิดร้านนวดนะข้างบนเป็นบ่อน
ไม่ต้องพูด
ไอ้ที่มือสั่นเลย สวัสดีครับเจ อันนี้ครับเราอยู่ฝั่งนี้ครับ เราเป็นทีมเยือนอ่ะเราก็จะได้อยู่ฝั่งพวกนี้นะอัศจรรย์ได้เนี่ย
หน่อยครับ
ให้พูดดีๆมันก็เหมือนสแตนสแตนเนี่ยตอนตอนตอนเราเรียนอ่ะมัธยมอ่ะ หรือมหาลัยเงี้ย
ที่ไม่ดีก็แบบจะ
เออ
เอาลงไปใช่ไหม
สภาพเลยครับโอเคครับ ความได้เปรียบของเจ้าบ้านถูกปะ
ใช่ครับ
นั่งข้างบนก็จะได้วิวดีหน่อยนะ
อย่าไปเบียดเบียนชาวบ้านเขา
มาที่หลัง
มาที่หลังนั่งอยู่ตรงนี้
โอเค อาร์เซนอลเนี่ยพี่ดูดินะอาร์เซนอล
โดนแน่โดนแน่
อาร์เซนอลอาร์เซนอลครับอันนี้บีจีเจออาร์เซนอล สวัสดีครับโอ้น่ารักเลยบ๊ายบายทุกทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน อันนี้ชื่ออะไรครับ เออครับท่านแน่นอนอ่ะ แน่นอนเอาเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยกลับหัวป่าวะ
ไม่กลับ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 ได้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 
สงกระสินกลับมาสู่ไทยลีกอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็โอกาสเปิดมาครั้งแรกจากแต่มุม พิธิวัฒน์แล้วก็เป็นเลโตเคลิ
เข้าแล้ว เข้าแล้ว ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน เท่าไหร่ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ อะไรครับกองเชียร์เราครับโอ้ เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วป๋าเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วได้เข้าแล้ว เข้าแล้วครับหนึ่งศูนย์ นี่คือภาพบรรยากาศ เข้าไหมป๋า
เข้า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 อยู่แล้ว เบิ้ลเบิ้ลไปเบิ้ลเตอร์เบิ้ลไป
ลูกโป่งด้วย
เฮ้ยยังเว้ยยังไม่ออกเว้ย
โอนโอน ถ้ายิงเข้านะยิงเข้าโปรยอ่ะอย่าโปรยพร่ำเพรื่อนะ ไม่ใช่เห็นสาวเห็นสาวโปรยเลยนะเดินผ่าน <laughs> นี่น้องโอนครับอันนี้อันนี้ขายเกินจำนวนผู้ชมอะครับ ดูเนี่ยแน่นเลยเนาะ แน่นมากเลยผมว่าผมว่าขายเกินอ่ะ
เกินแน่
เกินมาเกินมา เกินมาไหนเกินเกินเกินอันนี้ก็เกิน
มากกว่า
นี่เจครับ เอ้ยเกือบเกือบเกือบเจกดดันเจกดดัน ขอโทษครับ <laughs> เนี่ยมาถึงตะโกนหาใครพี่บอยเหรอ ไม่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  F F C ไม่ไม่ F F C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  เลย F C โอ้ย บอกว่าอะไรนะ
เพิ่งเคยเห็นคนเต็มสแตนขนาดนี้
ใช่ป่ะบอกเลยว่าไม่ได้ขายเกินราคานะขายเกินคน <laughs> ใช่ป่ะขายเกินคนครับบอกอะไรครับเป็นไรครับเป็นไรครับพี่หมูพี่ป้านเป็นไรครับเป็นไรครับ
เสียวเสียว
เสียวเสียว
ไอ้ลูกนี้ไม่เท่าไหร่นะไอ้ลูกเมื่อกี้
<laughs> นี่ทัศนะจากพี่ชายครับ
ไม่ทันเอ้ย
ยังได้ยังได้อยู่
สองแถวสองแถวมีอยู่
นะอะไรนะ หน่อยเดียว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 พ่อหน่อยเดียวพ่อพ่อหน่อยเดียว หมดเวลาครับ บีจีนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่ครับแฟนบอล นี่บรรยากาศพักครึ่งครับ แถวยาวมาก ของขาย นี่ครับเดี๋ยว รอขึ้นครึ่งหลังครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
ไปครับ
มา
พี่มาไกลต้องชนะหน่อยนะชื่อผื่นจะไปไกลยี่สิบยี่สิบโลเอง
ชนะแล้ว สองศูนย์สามศูนย์ ไม่ไกล
ครึ่งหลังครับเรื่องแล้วครับ ของเราก็บุกจากขวาไปซ้ายนะครับ เอาละจบเลย โอ้ เทโรตีเหม่อได้ครับ บรรยากาศครับบอกเลยว่าอะไรนะเต็มความจุ ใช่ป่ะเต็มความจุป่ะตัวยืนเต็มความจุครับอันนี้ไม่ได้ขายเกินราคาแต่ขายเกินความจุในความคิดผมนะเกินป่ะพี่
ไม่ไม่เกินเต็มความจุ
เต็มความจุนะแล้วทำไมเขาให้เบียดกันขนาดนี้เลยเหรอ ฮะฮะฮะ เขาเขาอยากให้เราอบอุ่นเหรอ
แน่นเกิน
อะไรอันนี้อันนี้แน่นเกินป่ะ
แน่นเกินไม่ไหว
แน่นเกิน
ไม่ไหวอบอุ่นเกิน
อบอุ่นเกิน
พอแล้ว
โอเคครับขอนี่แนะนำเลยอบอุ่นเกิน
อบอุ่นเกินครับ
โอเคครับ
แน่นอนครับ
อร่อยไหมครับ <laughs> โอเคครับ อันนี้แฟนบอลบีจีครับโอเคครับน้องเขินไม่ต้องเขินครับมันป่ะครับ อ่าอันนี้มันแน่โอเคมาเชียร์บีจีด้วยกันเนาะ <laughs> น้องเขิน
เตะใส่หน้าแม่งก่อนจบ
นี่นะ เป็นไงนี่โหป๋าขออ่ะ อ่ะพี่ขอด้วย นี่ไหมน้องเขาใจดีด้วย อันนี้กองเชียร์บีจีเราครับ จะได้รับเชียร์อยู่ โอเคเยี่ยมเฮ้ยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อืมพลาดนะครับแพทริกกุปตาสั้นได้บอลแล้วก็เลี้ยง ตีมาผ่านไปแล้วแล้วก็สายลูกยิงฉลับสคอนนี่เข้าไป ขึ้นนำอีกครั้งครับ บี จี
นี่ครับภาพบรรยากาศครับนี่ภาพบรรยากาศภาพบรรยากาศ ได้ นี่คือภาพบรรยากาศครับชิงชนะครับ อะไรนะพี่ทำไมอยู่ได้ตั้งนาน
ทำไมอยู่ได้ นี่พี่จะบอกว่าผมแพ้แล้วพานเหรอ
ใช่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 อะไรนะพี่พี่บอกว่า
ตอนแรกทำไมมันอยู่ได้ไง
นั่นน่ะสิ โอ้ตายโดนง่ายเกินอ่ะ เทโรตีเหมอได้ครับ โดนง่ายเกินไปปะ
ไอ้เหี้ยตัวมึงสูงกว่าเขา เนี่ยไม่ตามบอลกูบ้าง สวย
โอ้เจเล่นไม่ออกเลยว่ะวันนี้ เล่นไม่ออกจริงบอกใช้เวลาห้านาทีครับ
เสมอเสมอแล้ว
ภาคโค้ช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 ธงหน่อยครับ
อย่างที่บอกครับแมตช์แรกมันก็จะยากเสมอเพราะว่าด้วยการที่เพิ่งมาฟอร์มกัน
<laughs> ไรอ้วนอ่ะไอ้อ้วนอ่ะไอ้อ้วนเบอร์สิบสี่อ่ะ ฮะ ไรอ้วนเบอร์สิบสี่อ่ะ
ความหวังใหม่ของเรา
เราหวังใหม่ครับมาแล้ว
ให้เวลาเขานิดนึง
กองเชียร์ปลุกเร้าครับ นี่กองเชียร์ปลุกเร้า
เข้าทีว่าจะแก้ผ้าพี่โยย
อุ้ยหน่อยเดียวอ่ะ หมดเวลาครับเสมอกันไปสองประตูต่อสอง เสมอกันไปครับ
แล้วพี่เป็นนายปลดโค้ชธงนะ
กลับบ้านแล้ว ครับแล้วเตะเทโรครับเดินมา มาครับ นักเตะบีจีก็มาขอบคุณแฟนบอลครับ
เดือนกว่าเนี่ย
ขอเบอร์ครับขอเบอร์ครับขอเบอร์ขอเบอร์นักเตะก็ยกมือแล้วครับ วี อาร์ บี จี วี เจ บี จี นี่ครับนักเตะครับนักเตะ บีจีปทุมยูไนเต็ดครับ โอเคครับ เดี๋ยวนัดหน้าเจอกันใหม่ครับในบ้านบีจีโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ